สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมมาจองนะคะ ทุกคนค่ะ หายหน้าหายตาไปนานนะคะ กับเกมนี้วันนี้กลับมาแล้วนะทุกคน ได้ข่าวว่าแตกดีมากใช่ไหม เนี่ยวันนี้มาดูกันนะคะทุกคน มา เป็ดสามสิบด้วย เริ่มต้นมาแบบว่า น่ารักนะคะ น่ารักน่ารัก โอ๊ย ไม่น่ารักแล้ว เงียบแบบนี้ เงียบแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ สวยครับผมทุกคนเริ่มน่ารักแล้ว <laughs> เมื่อกี้คือไม่น่ารักตอนนี้น่ารักแล้ว ได้มา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก นะคะทุกคน เยอะอยู่นะ เยอะเลยแหละ เบ็ดสามสิบอะ อ่ะลุ้นนะคะลุ้น แล้วแต่อารมณ์นะคะ มาจอง คาดเดาไม่ถูกนะทุกคนบอกเลย แล้วแต่อารมณ์จริงๆ สวยหูยล้างกระดาน หุยทุกคนล้างกระดาน <laughs> เอ้ยเลยล้างกระลานเฉยเลย ล้างกระดาน หุยได้มา สามพันห้าร้อย ตบมือไปเลยค่ะรัวๆจังหวะนี้ ตึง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  แล้วก็เงียบ <laughs> เงียบแบบผีหลอกอ่ะทุกคน เงียบกริบ เงียบกริบไปเลยอ่ะ อุ๊ย สวย ไหลพี่ โอ้โห ทุกคนวายมาได้ทันเวลาพอดีมาก มาแบบต่อกันพอดีเด๊ะ อืม สวย สวยมากทุกคน ดอกนี้เอาไปเลย หลายๆนิ้วโป้ง ได้มา สามพันหกร้อย อ่ะทุกคน แล้วเบ็ดสามสิบอ่ะ เบ็ดนี้คือแบบเอาเรื่องนะทุกคน เล่นกับมาจองก็คือ สามสิบ number one มาจองนี่เขาแจกจริง มาจองแบบว่ามาจริงอ่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเบ็ดหน่อยนะทุกคนหมุนเสร็จพอดีไปห้าสิบนะคะ กระดึบไปทีละน้อยนะ กระทึบกระทึบ <laughs> ทุกคนบอกชินและ <laughs> ลิ้นพันอะไรนักหนา <laughs> มันเป็น signature นะคะทุกคนวิพูดถูกปะ signature ใช่ปะ <laughs> สภาพ อุ๊ยร้านก็ดาน ไหลอีกได้ไหมอ่ะ เอาแบบว่าให้มันจุกๆไปเลย ขอจุกๆอ๋อมาจองบอกแค่นี้ยังจุกไม่พออีกแล้วนี่ ได้มาห้าพันหกอ่ะทุกคน อืออือเลยอ่ะ น่ารักมากเลย อุ้ยสวย อืมวายมาแบบนี้แจ่มมากบอกเลย
ว้าว
ได้มาอีกเท่าไหร่คะเมื่อกี้ สองพันแปดทุกคน สองพันแปด
Oh no!
โหแต่ละดอก บอกเลยว่าจุกไปถึงข้างใน ได้มา ได้อีกมาอีกแล้ว <laughs> ได้มาอีกพันสี่โอ้ยทุกคนวันนี้มันตื่นเต้นอะไรวะ <laughs> ตื่นเต้นจนแบบลิ้นสลวนไปหมดแล้ว เขาบอกว่าถ้าแบบลิ้นเป็นอย่างเงี้ยแล้วแปลว่าเราจะรับทรัพย์ใช่ปะ <laughs> ใช่ไหมทุกคน ทุกคนว่างี้ปะ เนี่ยดูดิ เห็นปะ เห็นปะ เนี่ยพูดไม่ทันขาดคำ ซับเข้าเต็มๆครับผม ดูดิ เกินไปมาก ได้มาแบบห้าพันหกครับ <laughs> ห้าพันหกอ่ะทุกคน อ่ะหมุนต่อ จังหวะเงียบนะคะ จังหวะเงียบ อุ๊ยวาย วายแบบแตกรัวๆครับผม อีกไหม อุ๊ย เอา เอาเรื่องอยู่นะ ได้มาอีก สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะทุกคน ดอกเมื่อกี้ เบ็ดห้าสิบนะเนี่ย อืม ฟรีเกมก็คือไม่เข้าให้เลย
两倍，
อืม ไหลดีมากเลย ได้มาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะทุกคน ถือว่าไม่เงียบเท่าไหร่ หรือว่าเงียบวะ <laughs> ต้องรอรอบไหม เดี๋ยวต้องลองปรับเบ็ดดูนะคะทุกคน บางทีมันอาจจะยังไม่เข้าตา เนี่ย ได้มาแบบจุกๆอีกแล้วดอกนี้ ห้าพันสอง นี่ขนาดไม่ค่อยเข้าตานะคะ <laughs> นี่ขนาดไม่ค่อยเข้าตานะคะทุกคน ได้มาอีก ห้าพันสอง เดี๋ยวปรับเบ็ดไปหน่อยนะคะ หนึ่งร้อย
好歹让我吃一个嘛。
ตึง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 
白板
อุ้ย ไหลอีกได้ไหมอ่ะ มาจอง อุ้ย สวยทุกคน วายแตก
Oh no!
สุดยอด ดอกนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะคะทุกคนได้มาอีก สามพัน นะตึง ตึง ฟรีเกมไม่เข้าเลยเว้ย <laughs> พูดลอยๆ ฟรีเกมไม่เข้าเลยเว้ย อ่ะ วาย วายแตกแบบรัวๆ อุ้ยล้างกระดานอีกแล้วครับผม ดีมาก ทำงานดีมาก ดอกนี้ดีมาก ได้มาอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะทุกคน สวยงามครับ เริ่มมาแล้ว เครื่องเริ่มติด <laughs> เครื่องเริ่มติดใช่ไหม อือหือ ทีเดียวจอด สวยมาก ได้มาแบบ อื้อหือ หกพัน นะคะทุกคน เอาเรื่องอยู่นะ ตึง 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 สวยงามครับ วายมาได้ทันเวลาพอดี อย่างกับรู้ใจ ดูดิ ดูวายดิทุกคน สวย เอาอีก เอาอีกได้ไหม ไหลอีก ขอร้อง <laughs> ขอร้องเฉย ได้มาแบบ ทุกคนอีกหนึ่งหมื่นฮัลโหล เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องจริงๆนะทุกคน อุ๊ย โอ้โห ทุกคน อุ๊ย เมื่อกี้ขึ้นล้างกระดานนะ โห สะใจมาก สะใจมากแม่ ไหลไปอีกไหมอ่ะ อืม ได้มาอีกห้าพันนะคะทุกคน คิมิโนโตะเลยอ่ะ อุ๊ย ถูกคน เอาดีๆแม่ ฟรีเกม จะเข้าตอนนี้หรอ <laughs> ว่าเดี๋ยวปรับ bet ไปเลยนะคะ สามร้อย เอาจะเข้าก็เข้าเลย bet สามร้อย เข้าเลยค่ะ สามร้อยนะคะ กดอีกสักนิดนะทุกคน เดี๋ยวจะไปแล้วนะ อุ๊ย เอาอีก เอาอีก อุ๊ย ทุกคน สามร้อย เอาเรื่อง ได้มาอีก หกพันสองร้อย นะคะ อ่ะ ทุกคนวันนี้ก็น่าจะพอไว้แค่นี้นะคะ เพราะว่าได้มาเยอะมากๆแล้วเนาะ น่าจะไปแล้วนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย